ทางใต้เขาจะเรียกเป็น
เออเอา
เป็นเลขเจ็ด และสะพานนี่ ของจริงที่ผมดูในรูปมันจะมีเสาอยู่สี่ต้นนะเป็นโผล่ขึ้นมาบนดิน จะเป็นท่าเทียบแพ ซึ่งปกติก็น่าจะเป็นเลขสี่อยู่แล้ว หนึ่งกับสี่ เก้ากับแปดนี่เบื้องต้นเป็นตัวพื้นฐานว่าสี่ตัวนี้คือตัวหลักแล้วล่ะ นะครับอยู่ประมาณนี้เนาะ อยู่ประมาณนี้ละ นะครับเบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้ก่อนเบื้องต้นผมดูทาง หวยก็วกวนนิดหน่อยแต่ว่าก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะ พอใจกับจุดนี้อยู่แต่เดี๋ยวขอเวลาอีกสักนิดหนึ่ง
วันนี้ยากไหมลุง
ถือว่า ถ้าดูตามทางแล้วไม่มัน มันก็ถามว่ายากก็ยากทุกงวดนั่นแหละแต่ว่าถามว่ามีหวังไม่มีอ่ะงวดนี้ถือว่ามีหวังอ่ะ ก็ดูเขาโครงของตัวเลขแล้วเพราะว่าแปลปกเราผมคิดตัวเลขไว้ก่อนแล้วนะ
ครับ
คิดไว้ก่อนที่จะมามาดูลอตเตอรี่อ่ะคิดไว้กลุ่มตัวเลขไว้แล้ว เขาเข้าไว้แล้วทีนี้พอดีมาดูลอตเตอรี่มาดูปกปั๊บเข้าทางเลยไปเนี่ย
ชอบเลย
เพราะว่าเพราะว่ามาเจอที่เราคิดคือเราไม่รู้ว่าลอตเตอรี่หน้าปกลอตเตอรี่คืออะไรนะไม่รู้เลย นี่เราก็คิดทางของหวยไป เอ๊ะทำไมมันต้องตกตัวนี้เราก็ไม่ได้คิดว่าอะไรเป็นอะไรหรอก พอคิดเขียนเข้าๆไปเล่นๆก็ เป็นไปได้ไหมอยู่ประมาณนี้แล้วโซนตัวไหนผมก็ลองเขียนไปเล่นๆก่อนนะอันนี้คือเขียนไปเล่นๆก่อน เขียนไปก่อนแล้วล่ะ
อุ้ย
นี่นะครับเขียนไปเล่นๆก่อนแล้วนะนี่คือเขียนลองเค้าโครงของตัวเลขไหมยังไม่ได้วางตัวนะเพียงเค้าโครงไปก่อน เค้าโครงที่ ที่เจาะของเราก็จะมีที่เจาะอยู่แล้วเรายังไม่ยังไม่บอกที่เจาะบันไดนี่ยังไม่พูด
<laughs> อันนี้เกินเกินกัน
เขา อันนี้คือเค้าโครงของเลขที่ผมจะวางวางอ่ะ ก็เบื้องต้นอันนี้น่าจะเป็นอยู่ประมาณที่ต้องหาใส่อีกสองตัวหรือเปล่า คือตอนนี้เป็นเก้าเป็นแปด เป็นสี่ เป็นหนึ่งหนึ่งคือน้ำ
แต่ใจลุงก็อยากวางแค่นี้เลยเนาะ
ก็อืมแต่บางครั้งเราก็ต้องดูอะไรอีกสักหน่อยแต่ว่าจริงๆก็ไม่อยากวางเยอะเท่าไหร่นะงวดนี้ แต่ก็ต้องดู ต้องตีให้ตีโจทย์ให้แตกก่อนว่าเขาคืออะไรก่อน จะวางไอ้ตัวที่เราห่วงไว้กันเล่นๆหรือเปล่า ถ้าตามมาสามงวดไม่ออกเนี่ย
ครับ
มันมันต้องวางหรือเปล่ามีภาคบังคับไหม แล้วผมมานั่งคิดดูเออบางครั้งก็มีภาคบังคับอยู่นะ น่าจะมีภาคบังคับ เขาจะมายังไงเขาจะมาหลักร้อยหรือเปล่านี่บางครั้งก็ต้องวางไว้ด้วย ก็นั่งคิดไปก่อนว่าเป็นไปได้หรือเปล่าถ้าถ้าถ้าไปดูย้อนหลังคือหน้าตื้นตรงนี้คนเล็งไปที่เก้าสี่นะ
อืม
ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าจะต่อ เพราะเมื่อกี้ ปีที่แล้วออกหกหกหนึ่งแล้วมาออกเก้าสี่เอ๊ะมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า นี่แหละเป็นตัวเชื่อม ปกติปีที่แล้วมันจะไม่ซ้อนไม่ออกซ้อนให้เห็นนะปกติ อาจจะเปลี่ยนไปตัวหนึ่งจะไม่เข้า
อืม
ตามปกติจะไม่เข้าให้เราเห็น คล้ายๆอะไรงวดที่แล้วออก เจ็ดอะไรนะงวดอะไรเนาะที่มันออกอะเดี๋ยวนะ สมมติออกเจ็ดเก้าเพราะเขามาเปลี่ยนมาเป็นเจ็ดสองเหมือนเดิม นี่มาออกหกหนึ่ง หลักแสนเป็นห้า ครั้งนั้นออกหกหกหนึ่ง ครั้งนี้ออกแปดหกหนึ่ง อืมแต่เก้าเจ็ดโอ้โหพระเจ้าจอร์จ เราก็ชี้กันวุ่นๆเหมือนกันนะนี่ตัวนี้นะ ที่เราบอกว่าเก้าเจ็ดสองอยู่แล้วก็ออกมาตำแหน่งนี้
ครับ
แต่ตัวหลังนะหกหนึ่งโหทำไมเราชี้กันบ่อยอยู่นะตรงนี้นะ
ใช่อะ
ผมชี้นะเก้าไอ้งวดที่ออกเก้าเจ็ดสองหกหนึ่งผมชี้ว่าตัวหน้ามันออกตรงนี้ ก่อนหน้านั้นมันออกเจ็ดเก้าแล้วมาออกเจ็ดสอง คือง่ายๆเลยมาหกหนึ่ง
เต็มเต็มอ่ะ
เออทำไมเป็นงี้หวย
นิดเดียวเอง
นี่ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะนี่ เพิ่งมาดูย้อนหลังเพิ่งมาเห็นเมื่อกี้ เราก็มาชี้ตรงเก้าเจ็ดสองแล้วมาต่อกันเลยหกหนึ่งเปลี่ยนหลักร้อย
นิดเดียวเองอะ
โหงาน งานนี้มีมัน <laughs> สงสัยน่าจะมีมันแล้วแต่แต่ตัวหกเขาจะโยงเยอะนะ ดูเซหกเขาจะโยงวางหนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวแล้วเขาโยงไปหลายที่นี่เห็นไหมเป็นเทคนิคที่เรามุมมองเราจะมองเห็นประจำ คือพอเขาวางเข้าไปที่หกหนึ่งปั๊บ ตัวโยงของหกมันจะเยอะมันมันมัน จากปกติถ้าเป็นตัวเดียวก็มีแค่ซ้ายขวา ทะแยงบนทะแยงล่างแค่นั้นทีนี้มันมีทั้งหมดหกตัวที่เชื่อมโยงกัน โอ้โหทางนี้วุ่นวายพยายามพยายามเน้นเป็นใน ห้าสามใช่ไหม
ใช่ครับ
เลขล่างอ่ะ แต่สังเกตหวยเขาออกอ่ะ ก็มาเก้าเจ็ดสองแล้วก็ชี้ประจำอยู่แต่เขาก็เชื่อมง่ายๆเลยหกหนึ่งใกล้ๆนี่ แล้วก็หนึ่งเจ็ดก็พ่วงใกล้ๆนี่เห็นไหม
อ้อมอ้อมแอมแอมเลยครับ
คือเราเราพากันเก่งห้าสามอ่ะ หวยออกหนึ่งหนึ่งหก โอ้หกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดเลยเห็นไหมอยู่ใกล้ๆที่เราจูนอ่ะ นี่ถามว่างวดนี้แถวนี้มีอะไรน่าสนใจมั่งเด้อ อืม เมื่อกี้ออกอะไรนะหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเนาะ
แปด
แปดหกหนึ่งใช่ไหม
หนึ่งหกแปดหรือแปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่งแปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่งแปดหนึ่งหก
หกหนึ่งไปเป็นตัวหน้าเพราะปีที่แล้วออกสองห้าแปดนะ
ครับ
โหแปดจะมาท้ายเป็นไปได้หรือเปล่าน้องงานนี้ นี่ผมมาดูข้อมูลตามหลังแต่ว่าทางเดินผมดูไปแล้ว น่าสนใจมากวันนี้น่าสนใจมาก หกหลักแสนเนาะ
ใช่ครับ
อืม ก็เดี๋ยวศึกษากันไปอีกสักหน่อยเนาะเพราะว่า ดูตัวเลขแล้วเราไม่ไม่คิดว่ายากนะ คือถ้าแปดมาหลักนี้แล้ว สองห้าแปดตัวต่อไปคือน่าจะแปดน่าจะมาอีกงวดหนึ่งถ้าถ้าดูตามแปลปกนะ มาน่าจะมาอยู่หลักสิบดังนั้น เริ่มเริ่มจะเห็นทางว่าเราเราน่าจะรูดได้แล้วล่ะคิดว่าเบื้องต้นนะ แต่เขาจะชิงกันระหว่างเก้ากับแปดอยู่นะ พอเก้าถ้าไปดูที่หกหกหนึ่งก็โอเคเขาต่อเก้าสี่ ถามว่าเก้าสี่เป็นเชื่อมได้ก็เชื่อมได้นะ แต่ว่า ส่วนตัวผมแล้วชอบแปดอยู่แล้วล่ะ แปดหลักสิบเลย ตอนนี้ก็เรียกว่าหลักหน่วยดูค่าทางค่าคาดเคลื่อนเพราะว่าปีที่แล้วออกสองห้าแปด สองห้าแปดแล้วก็ งวดต่อมาก็ออกแปดหก อืมยังเป็นตัวเลขเชื่อมโยงกันอยู่
คร่าวๆกลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มเป้าหมายเฉยๆที่ผมมองคือเซตจากจุดนี้แล้วผมมาเขียนเป็นตัวเลขเฉยๆแต่
อืม
เขาโครงเลขน่าจะอยู่ประมาณนี้นะ
แต่ยังไม่ได้วางนะให้เสร็จ
แต่ยังไม่วางนะเขาโครงที่เพียงเราจะถอดว่าลักษณะของเลขก่อนว่า จะเป็นยังไงทุกอย่างมันคือการค้นคว้าเราต้องกรองข้อมูลเสร็จเราถึงจะมาวางตัวเลข
อืม
แล้วมาเทียบกับแปรปกนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ
ครับผม ขอบคุณเออเอา
นะครับใต้เขาจะเรียกเป็น เป็นเลขเจ็ด และสะพานนี่ ของจริงที่ผมดูในรูปมันจะมีเสาอยู่สี่ต้นนะเป็นโผล่ขึ้นมาบนดิน จะเป็นท่าเทียบแพ ซึ่งปกติก็น่าจะเป็นเลขสี่อยู่แล้ว หนึ่งกับสี่ เก้ากับแปดนี่เบื้องต้นเป็นตัวพื้นฐานว่าสี่ตัวนี้คือตัวหลักแล้วล่ะ ครับอยู่ประมาณนี้เนาะ อยู่ประมาณนี้ละ นะครับเบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้ก่อนเบื้องต้นผมดูทาง หวยก็วกวนนิดหน่อยแต่ว่าก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะ พอใจกับจุดนี้อยู่แต่เดี๋ยวขอเวลาอีกสักนิดหนึ่ง
วันนี้ยากไหมลุง
ถือว่า ถ้าดูตามทางแล้วไม่มัน มันก็ถามว่ายากก็ยากทุกงวดนั่นแหละแต่ว่าถามว่ามีหวังไม่มีอ่ะงวดนี้ถือว่ามีหวังอ่ะ ก็ดูเขาโครงของตัวเลขแล้วเพราะว่าแปลปกเราผมคิดตัวเลขไว้ก่อนแล้วนะ
ครับ
คิดไว้ก่อนที่จะมามาดูลอตเตอรี่อ่ะคิดไว้กลุ่มตัวเลขไว้แล้ว เขาเข้าไว้แล้วทีนี้พอดีมาดูลอตเตอรี่มาดูปกปั๊บเข้าทางเลยไปเนี่ย
ชอบเลย
เพราะว่าเพราะว่ามาเจอที่เราคิดคือเราไม่รู้ว่าลอตเตอรี่หน้าปกลอตเตอรี่คืออะไรนะไม่รู้เลย นี่เราก็คิดทางของหวยไป เอ๊ะทำไมมันต้องตกตัวนี้เราก็ไม่ได้คิดว่าอะไรเป็นอะไรหรอก พอคิดเขียนเข้าๆไปเล่นๆก็ เป็นไปได้ไหมอยู่ประมาณนี้แล้วโซนตัวไหนผมก็ลองเขียนไปเล่นๆก่อนนะอันนี้คือเขียนไปเล่นๆก่อน เขียนไปก่อนแล้วล่ะ
อุ้ย
นี่นะครับเขียนไปเล่นๆก่อนแล้วนะนี่คือเขียนลองเค้าโครงของตัวเลขนะยังไม่ได้วางตัวนะเพียงเค้าโครงไปก่อน เค้าโครงที่ ที่เจาะของเราก็จะมีที่เจาะอยู่เรายังไม่ยังไม่บอกที่เจาะบันไดนี่ยังไม่พูด
อันนี้เกินเกินกัน
เขา อันนี้คือเค้าโครงของเลขที่ผมจะวางวางอ่ะ ก็เบื้องต้นอันนี้น่าจะเป็นอยู่ประมาณที่ต้องหาใส่อีกสองตัวหรือเปล่า คือตัวนี้เป็นเก้าเป็นแปด เป็นสี่ เป็นหนึ่งหนึ่งคือน้ำ
แต่ใจลุงก็อยากวางแค่นี้เลยเนาะ
ก็อืมแต่บางครั้งเราก็ต้องดูอะไรอีกสักหน่อยแต่ว่าจริงๆก็ไม่อยากวางเยอะเท่าไหร่นะงวดนี้ แต่ก็ต้องดู ต้องตีให้ตีโจทย์ให้แตกก่อนว่าเขาคืออะไรก่อน จะวางไอ้ตัวที่เราห่วงไว้กันเล่นๆหรือเปล่า ถ้าตามมาสามงวดไม่ออกเนี่ย
ครับ
มันมันต้องวางหรือเปล่ามีภาคบังคับไหม แล้วผมมานั่งคิดดูเออบางครั้งก็มีภาคบังคับอยู่นะ น่าจะมีภาคบังคับ เขาจะมายังไงเขาจะมาหลักร้อยหรือเปล่านี่บางครั้งก็ต้องวางไว้ด้วย ก็นั่งคิดไปก่อนว่าเป็นไปได้หรือเปล่า
อืม